ผมเข้าไปในไลน์กลุ่ม IO ผมอยู่หลายกลุ่มนี่ โอ้ยมัน อ่านได้บอนี่ขอความในไลน์กลุ่ม IO เติมคำในช่องว่างเอาเด้อ ไอ พวกมึงจะยกเลิกการเกณฑ์ทหารแล้วเวลามีสงครามจะเอาอะไรไปรบวะ อันนี้ก็เป็นข้ออันนี้ IO พวกนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับ not have book บ่ได้หนังสือ เขาบ่ได้บอกว่ายกเลิกทหาร เขาบอกว่ายกเลิกการเกณฑ์ทหารบักผีปอบ หมายความว่าไปใส่ระบบสมัครใจซุมื้อนี้เฮาเกณฑ์ปีละเท่าไหร่ปีละแสนคน แต่เราประเมินแล้วครับ เกณฑ์ปีละแสนคนมีคนสมัครใจอยู่ 40,000 แต่เราประเมินแล้วใช้ประมาณ 5-6 หมื่นก็พอดังนั้นถ้าเฮ็ดสวัสดิการทหารให้ดีเพิ่มเงินเดือนให้เขาเพิ่มสวัสดิการทหารชั้นผู้น้อย คนสมัครทะลุเป้าแน่นอน แล้วก็ลดจำนวนนายพลซะ เอาเงินนายพลมาเพิ่มให้ทหารชั้นผู้น้อย สร้างกองทัพที่ small and smart เอาทหารออกจากการเมือง ที่ผมพูดว่าไม่ได้หนังสือเมื่อกี้ผมไม่ได้ด่าคนอื่นนะผมด่า IO